สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แย่ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ต้องถือมือไว้เลยไหว้ทางนี้ทีไหว้ทางนี้ที
วันนี้มันเป็นวันคริสต์มาสนะ
Merry Christmas
25 Merry Christmas
and Happy New Year
Happy New Year นี่มันต้องเป็น
เร็วๆนี้ละ
ต่อเนื่องไปอีกทีหนึ่งนะ
โอ้โหเราก็ Happy New Year มาหมาดๆนะปี
แต่ฝรั่งเวลาเขาก็จะ Merry Christmas ก่อนนะฮะ
ที่แล้ว ใช่ค่ะ โอ้ปีนี้เนี่ยเขาไม่ได้คริสต์มาสกันกระเริกแล้วว่า
ไม่ใช่25นี่เขาบอกว่าต้องตกลง ไม่ได้แล้วเพราะว่าซานตาคลอสมาถึง ก็ต้องกักตัว14วันนู่นนะฮะต้องไปแจกของขวัญวันที่9มกรา
เหรอคะ
คม
ตายแล้วทำไมไม่เดินทางมา
ตามหลักการเพื่อสถานการณ์โควิด
ทำไมไม่เดินทางมาตั้งแต่นู้นล่ะวันที่ 10 กว่า
ไม่ได้ต้องตามเวลาไงต้อง 25ไง
อ๋อต้องมาวันที่25
จริงๆ24นี่เขามีกันแล้วนะถูกไหมฮะ
ตายลุงนี้พี่ต้องส่ง WhatsApp ไปบอกก่อนแล้ว ว่าอย่ามาวันที่25ตรงกักตัว14วันเหม
แต่ 25พอไปวันหนึ่ง26ธันวาเนี่ยนะเราต้องจดจำได้เหมือนกันนะพรุ่งนี้เนี่ยนะ
เพราะ ค่ะ
ก็คือเป็นวันที่มันเกิดสึนามิที่ประเทศไทยไงฮะที่3 4 6 จังหวัดภาคใต้
10 กว่าปีมาแล้วนะเนี่ย
2547 26 ธันวา
ดูสิ
2547ถูกไหมโดยไม่ยิ่งเกิดที่ภูเก็ตเกิดที่พังงา
ค่ะ 57 63นี่โอ้โห16 ปีแล้วนะ
16 ปีแล้วเกิดที่อะไรนะระนองเกิดที่กระบี่เกิดที่ตรัง
ค่ะ ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง
6 จังหวัด
หดจังหวัดโดนหมดเลยแต่ที่ภูเก็ต
หนักสุดเลยนะ
หนักที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะโอ้ตอนนั้นนี่พวกเรายังจดจำกันได้เพราะว่าฝรั่งเขาเรียกอะไรนะหยุดคริสต์มาสก็ถือโอกาสมาพักร้อน
ใช่
มาที่บ้านเราอะนะ
แล้วก็ถ้ายังจำกันได้รุ่นเรานะคะจะมีเด็กอังกฤษคนหนึ่งซึ่งเพิ่งเรียนเรื่องสึนามิมาแต่พอเห็นทะเลมันน้ำหายไปเกินครึ่ง
เขาต้องพาหนีเลยเพราะว่า
เขาตะโกนลั่นเลยค่ะว่าสึนามิเรารีบวิ่งหนีกันเลย
แต่คนไทยไม่รู้
คนไทยไม่เข้าใจไม่รู้จัก
วิ่งลงไปดูกันเฮ้ยน้ำมันแห้ง
เราไม่เคยเห็น และตอนนั้นพี่ก็จำได้ว่าหลังจากนั้นมาก็จะมีการทำข่าวเด็ก9 ขวบคนหนึ่งลอยคออยู่ในทะเลตั้ง10 กว่าวัน เกาะ วัสดุอย่างหนึ่งลอยคอขึ้นมาบัดนี้ผ่านไปอีก16 ปี9 ขวบวันนั้นเขา25แล้วป่านนี้เขาเติบโต้ใหญ่เป็นหนุ่มแล้วสิแม่
โอ ใช่
สื่อน่าจะตามมาดูสัมภาษณ์เขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะตอนสึนามิคราวที่แล้ว
ดี อันนี้ก็จดจำกันได้นะครับ
มันมีความสูญเสียที่มันเจ็บปวดกันทั่วหน้าแต่มันก็มีศักยภาพใหม่ที่เกิดขึ้นมาคือการรวมน้ำใจไมตรีมาช่วยเหลือกันและกัน
ของตอนนั้นนะช่วยกันเต็มที่เลยนะโอ้โหสุดยอดมาก
ไม่แบ่งชาติศาสนาภาษาใดๆทั้งสิ้นค่ะ
โอ้โหเด็ดขาด เราได้ทั่วโลกได้รู้จักคำว่าน้ำใจคนไทยตอนช่วงนั้นเลยนะ
ใช่
ถูกไหมฮะ
โดยเฉพาะสวีเดนเขาซาบซึ้งกับเรามาก
สวีเดนต้องมาบ้านเราเลยนะเขาหนีหนาวจากบ้านเขาเนี่ยนะครับมาเที่ยวบ้านเราก็เรียกว่าตอนนั้นเสียชีวิตไปเยอะเลยที่เนี่ยฮะที่เขาเรียกเขาหลักอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เขาหลักที่พังงา
พังงาตอนนี้นะ
ค่ะ และบัดนี้พลิกฟื้นเขาหลักกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
โอ้โหสุดยอด
ก็น่าจดจำนะ
ก็ถือโอกาสคุยเรื่องนี้สักหน่อยดีไหม
อะไร
อะไรเรื่องไวรัลเนี่ย
อ่ะฮะ
เป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของขวัญอันนี้เป็นคลิปจากอเมริกา
ค่ะ
เพราะว่าช่วงคริสต์มาสนี่เราต้องคุยเรื่องของขวัญนี่นะ
อ๋อต้องคุยเรื่องดีๆหน่อยของขวัญของใคร
เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้เขาบอกการให้ของขวัญชนิดที่เรียกว่ามันโอ้โหมันคุณค่าไม่รู้จะพูดยังไง
เกินคำบรรยายเหรอ
อ่ะเรามาดูคลิปนี้กัน นะครับ เขาบอกอันนี้มันเกิดขึ้นก็คือว่า
ในร้านขายของนี่
มันมีฝรั่งเนี่ยนะสองคนเนี่ยนะเขาก็มองดูเอ๊ะมันมีผู้หญิงกำลังคุยอยู่กับทางแคชเชียร์
ค่ะ กำลังจะเช็คของไงเช็คราคาของ
กำลังจะแล้วก็ดูเรื่องบัตรเครดิตแต่แล้วก็ทำยังไงมันก็ดูเหมือนมันไม่ผ่านอะเครดิตมันไม่ผ่านอะตกลงซื้อของไม่ได้
มีปัญหาแล้วสิ เกินก็เอาออกใช่ไหมของราคาเกินแค่นี้ฉันไม่มีตังค์พอเอาออกนะมะ
มันตังมันไม่พออะ
ไม่พอในบัตรเครดิต
อยู่ต้องนานนะครับพยายามจะซื้อของอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
พระองค์พระอ้อมนะไปหมดนะ
หรือหลายอย่างด้วยนะฮะผลสุดท้ายไม่ได้ก็เลย ออกมาโดยที่ไม่ได้ของก็มานั่งเสียใจ
อ๋อ เจ้าหน้าที่บอกไปไงว่าบัตรเครดิตคุณรูดไม่ผ่านแสดงว่าคุณไม่มีเงิน
ใช่ไหมฮะใช่ไหม สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าฝรั่งสองคนเนี่ยก็มาสอบถามว่า
เกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้น เขาก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็มีความรู้สึกว่าตั้งใจจะซื้อของแล้วมันไม่ได้
เธอท้องด้วยนะ เธอท้องโตด้วยนะ
กำลังตั้งท้องอยู่พอดี
ท้องแก่มากนั่นน่ะ
สุดท้ายฝรั่งสองคนเดี๋ยวขอเขาบอกเขาจะซื้อของก็เลยไหนขอดู list หน่อยสิ
ไหนขอดูซิเธอจะซื้ออะไรบ้างขอดูซิ
ดูรายการที่จะซื้ออะไรบ้างขอดูหน่อย
สองหนุ่มสาวเนี่ยนะ นั่นก็เอาแต่ร้องไห้แล้วก็หยิบให้ดูว่าฉันอยากได้อันเนี้ย
นะฮะ ปรากฏว่าเอาแต่ร้องไห้ สุดท้ายก็เอามาให้เขาดู
ฉันคงไม่มีโอกาสแล้ว
เอามาให้เขาดู
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้โถน่าสงสารน่ะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย นะครับ เดี๋ยวลองเอา list
ฝ่ายชายก็ดูไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไงอ่ะ
ฝ่ายชาย เดี๋ยวลองดูนะครับพอเขาได้ list ที่เขาตั้งใจจะซื้อของเนี่ยลองดูนะครับว่าผู้ชายเขาทำยังไงนะครับสุดท้ายเขาก็ควักเอามาให้ดูนะฮะ
ขอดูหน่อยนะคะว่าต้องการอะไรบ้างไหนดูซิ
เขาก็ดูอ๋ออยากได้อะไรเหรอ
เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยฉันต้องการ
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวขอดูมาเดี๋ยว
แต่บัตรฉันรูดไม่ผ่าน
นะเขาดังร้องห่มร้องไห้อยู่นี่
ลูกก็กำลังจะคลอด
เขาก็เลยให้สัญญาณกับผู้หญิงในการบอกนะมาเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาเข้าไปเองเดี๋ยวเขาเข้าไปเองนะ
รอเดี๋ยวฉันมา
เดี๋ยวเขามานะรอดูตรงนี้นะไม่ต้องไปไหนนะ
ค่ะ
แล้วเข้าไปถึงก็จัดการซื้อของเหมือนอย่างตาม list อันนี้เลยนะ
อ๋อได้ list มาแล้วนี่
ถูกไหมฮะ ได้ list มาแล้ว
มาเลยสองคนเธอกับฉันไอ้ผ้าอ้อมที่เมื่อกี้เอาออกไปอะเอาด้วย
เลือกของเลย ใช่ไหม
อะไรอีกอะของเล่นเด็ก
แล้วอันหนึ่งก็เป็นการ์ดเขาบอกว่าเป็นของที่ดูเหมือนเขาเรียกมันเป็นคุณค่าทางใจมากกว่าถูกไหมฮะ
นมค่ะ
มีนมมีการ์ดด้วยนะฮะในรายการเหล่านี้
นมของเล่นของเล่นเด็ก
คือ ไปช้อปปิ้งมาตาม list หมดเลยตามรายการนี้หมดเลย
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยครบ
นะฮะที่เขาอยากจะได้นะฮะแล้วก็ทำการจ่ายเงินจ่ายทองเพราะสองคนนี้ก็มีบัตรเครดิตมีอะไรต่างอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป คุณลืมอะไรไปอย่างหนึ่งไหมที่รัก จริงนะ คุณต้องลืมอะไรไปอย่างหนึ่งฉันว่า นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงคุณลืมเหรอในช่วงเทศกาลสำคัญ
การ์ดไงการ์ดไงการ์ดไง
That's good. Let's go. Let's go check out.
โอ้
โอ้
น่ารักจัง
คือเป็นก็เรียกอะไรนะเราเห็นฝรั่งใจบุญเหมือนกันนะ
This is your paycheck, Liz.
คือบทที่เขาจะใจบุญเนี่ยนะ
โอ้ อันนี้เป็น
This is your paycheck.
เนี่ยมันช่วงโควิดไหมยังใส่หน้ากากอยู่เลยตอนนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็จ่ายเงินเราจะพบว่านี่ระบบจ่ายเงินของเขาเป็นอย่างนี้นะไม่ต้องมานั่งผ่านแคชเชียร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะผมไปอเมริกาก็จ่ายเงินแบบนี้แหละไปติ๊ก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 ถูกไหมฮะแล้วเดี๋ยวก็เอาบัตรเครดิตไป้จัดการรูดซะเลย
ค่ะ โอ แล้วก็ไปหักจากบัตรเครดิตบัญชีบัตรเครดิตเรา
ถูกไหมฮะ เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็เข็นไอ
ของที่ซื้อทั้งหมด
ของที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยก็มาเจอ นะครับผู้หญิงท้องคนนี้แล้วก็เอารายการบอกเนี่ย
เรียบร้อยละ ฉันเอามาให้คุณ นี่ของที่คุณอยากได้
โอ้เขาดีใจมาก
อะไรฉันงง ฉันงง แล้ว
แล้วที่เขาว่าวนก็คือแล้วฉันจะจ่ายเงินคืนตอนไหนอ่ะถูกไหมฮะ
ฉันจะใช้คุณได้ตอนไหน
ปรากฏว่าฝรั่งสองคนที่บอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องคืนหรอกเพราะว่า
อ้าวเหรอ
มันช่วงเทศกาลที่จะให้ของขวัญพอดีไง
อุ้ยน่ารัก
ถือโอกาสที่ฉันให้เป็นของขวัญกับเธอเพราะว่าเป็นของขวัญที่เธอพึงจะได้อ่ะ
น่ารัก
ใช่ไหมเป็นของขวัญที่เธอพึงจะได้อ่ะ
โอ้ยฉันอยากร้องไห้ด้วย ฉันอยากร้องไห้ด้วย
ใช่ไหมฮะ
Give birth to a baby.
ชื่นใจจัง
So thank you.
ชื่นใจจัง
ถูกไหมฮะ
ซาบซึ้งมาก
โอ้โหนี่มัน
ซาบซึ้งมากๆเลยค่ะ
เขาเรียกว่าไอ้
อาจารย์ไว้เราอันนี้นี่ซึ้งกินใจเหลือเกิน
จริงไหม คืออย่างนี้คนเราเนี่ยบางทีเวลาให้ของขวัญคนเนี่ยบางคนก็ไม่เห็นคุณค่าของของขวัญที่เราให้นะ
สักแต่ว่าไปเลือกเอาตามที่เขาจัดไว้ให้หยิบเฉยๆมา
ถูกไหมพวกเรานึกออกไหมพวกเทศกาลปีใหม่นี่หิ้วกระเช้าหิ้วอะไรไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ถามว่าซื้อไปทำไมไปให้ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ขนาดนั้นแล้วมันจะต้องการของอะไรอีกแล้ว
แล้วดีไม่ดีของเก่าจะหมดอายุแล้วด้วยซ้ำเนี่ยไม่ได้ดูเลยว่าเขาจัดอะไรไว้ให้
ใช่ไหมฮะ ถูกไหม
พอๆกับกฐินเขาเรียกอะไรสังฆทานเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ของขวัญคือของที่คนอยากจะได้คนอยากที่ได้ต้องการถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ อะไรที่เขาต้องการเราคือสิ่งที่ควรให้ไม่ใช่ต้องการให้อะไรเขาเอาตามใจตัวเองเราให้ตามใจผู้รับว่ารู้สึกมีความสุขนะ เอาล่ะพูดเรื่องของขวัญ
เนี่ยพอตะกี้ได้เห็นผู้หญิงตั้งท้องนี่พี่แอ้มีอะไรเกี่ยวเรื่องแม่เมื่อมั้งไหม
มีแน่นอนเรื่องของขวัญวันแม่ตอนนั้นที่พี่จัด
โอ้เหรอ
มันก็20กว่าปีแล้วไม่ต่ำกว่า25ปีแล้วเทศกาลวันแม่เทศกาลเหมือนกัน
โอ้
แต่ว่าจะให้เป็นของขวัญวันแม่ไง
โอ
แม่ทุกคนเชิญมาพูดแม่ทุกคนที่ว่าสงสัยไหมใคร
้ ไม่แต่ละชาติเลยเหรอ
ถูก
โอ
ญี่ปุ่นอินเดียฝรั่งมอญไทยจีนขนมาหมดอ่ะสนุกมาก
้